ไม่รู้กูจะถ่ายรูป
ที่มันใส่กูชนะว่ะเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไอพี่คิดว่าพี่เฟี้ยวเหรอวะ
ไอ้เหี้ย มันอย่าหลบหลบไป
เฟี้ยวเหรอวะพี่เฟี้ยวเหรอวะ
อย่า
มันกูขวด
เนี่ย ไอ้เหี้ยน้ำลายพุ่ง
เฮ้ยใครกินอะไรอะหยุด
มีแอบโดบ
ใครเขาทำอะไรใครเขาทำอะไรใครเขาทำอะไร
กินโอ้ยเอา โอ้ยกูล่วงกูล่วงเอากูล่วง
ไก่ล่วง
ใครเขาทำอะไรใครเขาทำอะไร เออ
ว้า
เออ
เฮ้ยฝั่งนี้
เอาอะไรมึงไว้ครับ
ล่วงเลยล่วงเลย
เฮ้ยพี่ยังใจดีหนูหลบระเบิด
อ๋อ อุ้ยล้มล้ม
กูปากกล้วยไปแล้วไหมลื่นพอดี ไอ้เหี้ยอะไรด้วยคิกโอ้ยเดี๋ยวก่อนให้กูเล่น
นี่แน่
เฮ้ย
โอ้ยไปรับตบนี่ไป
ให้กูเล่นก่อนให้กูเล่นก่อน เฮ้ยมันเราจะจับมือกันก่อนจับมือกันก่อน
โอเค
เออแบบ
โอเค
โอ้ย ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู
Let it go Let it go โอ้
กูไม่ลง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  กูไม่ลง
ยายขอร้องขอร้อง
มึงอะคนลงมึงอะลงไป
ว้า เฮ้ยกูนักปีน กูเป็นลิง
หนีกันจังหวะนี้กูหนีกูหนีกูหนีเฮ้ยกูจุก
ไอ้ทำมึงดึงข้อ
เฮ้ยพักยกพักยกพักยก พักยกพักยก
เอ้ยอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วยสักคนนึง
ฝั่งนู้นครับ
พักยกพักยก
โอ้ยเหี้ย
พักยกเหรอเหี้ยพักยกเหรอ
พักยกกูบอกพักยกกูบอกพักยก มึงไปกับกูเนี่ยไปเหี้ย
เอา
ทำอะไรกันไม่ได้ตอนนี้
ก็
อย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกูอ้า
ไอ้เหรอกูเอง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำชนะอีกแล้วเฮ้ยไม่รู้อ่ะกูต้องชนะอันนี้กูต้องอยู่
เอ้ยหลบไปที่กู
ของกู
หลบไป
ไอ้เหี้ยอย่าแย่งกันอ๋อ
ของกูกูต้องออกกล้อง
ด่านนี้ใครกระโดดถีบอ่านไม่ใช่เรื่องที่ดี
กูโดบกันเลยอะไรไม่รู้กูโดบก่อน ไอ้
มูฟเมนต์
เอื้อ
ไปท่ามึงอะ
เอื้อ
เอ้ย
ไปก็ได้เหี้ย
ไอ้
กะ
เหี้ย
กะ
อูกา
กะ
มาอยู่กูมาอย่ามาอยู่กูมันไปกูมันไปกูมันไปกูไปกูมัน มึงดูไหม ไหม
เอาหนูไม่ได้ทำอะไรพี่หนูไม่ได้ทำอะไรพี่
ยืนทำไร
หนูไม่ได้ทำอะไรพี่อย่าทำหนูอย่าทำหนูอย่าทำหนู
ยืนทำไร ยืนทำไร
ไป
เอาเหี้ยลวงคู่อะ
อุ้ยอุ้ยเห็นสายพันธุ์
ทำไมกูล่วงง่าย
มาสเตอร์เชฟเหรอ
เออกูมาสเตอร์เชฟไอ้เหี้ย
อ้า ดีหลบได้
มาสเตอร์เชฟ
เอากล้วยไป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 
อุกะ
มาสเตอร์เชฟ มาสเตอร์เชฟเฮ้ยอย่าลื่นกล้วยว่ะ
อุ้ย
เอากล้วยไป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 
อย่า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 วิ่ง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 กู แป๊บนึงบอสแป๊บนึง
เฮ้ยยังกูจะ
ไม่ไหวแล้วมันเร็วเกิน
โอ้ยน้ำตากูแตกเลย
ไปวิ่ง
เอาเยอะมือกูเยอะมือกูเยอะมือ
ไปลองวิ่ง
เฮ้ยทำอะไรกันเออ
กูเยอะ ไอ้มึง
โอ้ย
เฮ้ยพี่
เรา
โอ้ยโอ้ย
อ้า
มาช่วยกู
ไหน
มึงดูกู
มาช่วยแล้วอ้า
โอ้ยตองกูแข็งหมดเลย แม่งโดนเส้นกูจับ
อืออือ
เฮ้ยกูวิ่งกูวิ่ง
ไอ้ยังแม่งโดนเส้นโอ้ย
อืออืออือ
กูวิ่ง กูวิ่ง
ดูมึง
เฮ้ยมันวิ่งไม่ไหววะกู
กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง
ขับ
เฮ้ยเหี้ย
ไปวิ่งบ้างไปมาวิ่งกับกูเดี๋ยวมา ก็ไม่มึงหนักนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไป นี่
เอาใหม่จะวิ่งเหรอใหม่จะวิ่งเหรอ
หนูวิ่งอยู่หนูวิ่งอยู่
โอ้ยแล้วกูไปแล้วกูไปเออกูไปปล่อยกูปล่อยกู
อะ
มาเราตัวรอด นี่
ไอ้เหี้ย
เราต้องเอาตัวรอดเพื่อน
ไอ้บอสกูช่วยอยู่บอสบอสกูช่วย
โอ้ย มา ช่วยกูด้วยมาไอ้มาช่วยกูมา
ไม่บอสเราต้องอยู่ด้วย
ไอ้มาช่วย
เราต้องเอาตัวรอด
กันบอส
ไอ้มาช่วยกูด้วย
เอาแล้วมึงทิ้งกูอีก
ฮึด
เออหุบเขากูเองอะ ด่านนี้กูชนะกูบอกเลย
จมปล่อยกูปล่อยกู
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วโอ้ยไอ้เหี้ย
ปล่อยกู
นี่ไงวันพันแมน
แม่บอสไหนมึงบอกมึงชนะไง
ไม่อันนี้ลองเชิง
ไปดมอะไรตรงนั้นไม่มี
เฮ้ยอย่ายุ่งพี่ อย่ายุ่งพี่
นี่ไงสัตว์
เพื่อ
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
บอกแล้วกูลองเชิงไปซะมึงอะ ตัวแรก
อุ้ย
เออโอ้ย เออกูติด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  ว้าวกูติด ไอ้กูเป็นไอ้เคกูจมน้ำกูจมน้ำ
ได้เพื่อน กูช่วยมึงเองกูช่วยมึงเอง
โอ้ยระเบิดระเบิด
ไอ้กูติดบั๊กกูบั๊ก
หนูอยู่ข้างใต้สะพาน
ไปไหนเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย ออกไม่ได้ทีเออ โดนซ้ำ
กูว่าแล้วว่าตรงนี้นี่เอากูให้
มาให้กัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยสองลูกเลยเหรอ
เกาะทำไม
กูยังเกาะอยู่
ไป
อย่า
ใครเกาะเกาะอะไรใครเกาะหัว
อุ้ย หลบได้นี่
เฮ้ยกูติดโขดหินมอน เออ
ไอ้บอสยังรอดอีกเหรอ ไม่น่าเชื่อนะเอาของไป
แอนนาคินกูอยู่สูงกว่าเจ้าเฮ้ยเฮ้ยลูกเหี้ยอะไรอะ
ตื่นตื่นดิตื่นดิเฮีย
โอ้
เรียบร้อย
กูซ้ำอีกลูกด้วยระเบิดอะ
เอาปลาให้กิน
เฮ้ยขอบคุณมาก
เออ เออ เออ
นี่เจอกล้วยกู
คือไม่ชนะสักด่านจริง กอริลลา
ไอ้เจ้าแค่ไอ้เจ้าแค่
โอ้ว้าว ไอ้เหี้ยง้างมาแต่ไกลเลยสัส กูนอนแผ่แม่แบ้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้มอนช่วยกูมอนช่วยกู
โอ้ย ได้กูยังน่าตอบรับแล้วเอาได้ปะ
ช่วยกูช่วย
ไอ้บอสกูช่วยมึงเองกูช่วยมึงเอง
เอ๊ะช่วยกันเราช่วยกันเราช่วยกัน กูเห็นศพใหม่เลย เห็นศพใหม่ลอย
โอ้ยเลยกูเกาะ กูเกาะอยู่
โอ๊ย
โอ้ย วัดไปกัน
โอ๊ย โอ๊ยแผลไปแล้ว เหี้ยแว่นกูหลุดเลยสัส ปล่อยกู ปล่อยกู
กูแรงเยอะจัดอะ กูใครนะไอ้เหี้ยกูแล้วกูจิกอันนี้รักได้อีกไทยแลนด์ก็ดันเล่นอ๋อ
ปล่อยกู ปล่อยกู ปล่อยกู
ครับวะ
อ้าไอ้เหี้ย ล่วงเลยกู
ระเบิดใครเอาคืนไปไปเอา
เหนื่อยอะ
ไปเกิดที่ดีกูกรอบก่อน
ที่ดีเหรอ
โอ๊ย เกมนี้ไม่ได้ต่อยชนะหรอกเกาะชนะ ใครมาแอบใครปาอะไรมา มีคนแอบ ใครเขายิงโอ๊ย ยิงนะเอ้าไม่ใช่คนนี้
โอ๊ย หนูไม่ได้ยิน
คนที่หายตัวอยู่
กูยืนแอบตั้งนานไอ้เหี้ยอ๋อ
บอสไม่
นี่ไงสัตว์ กูมาช่วยแล้วบอล
โอ๊ย
กูกวาดกูกวาด
กูมีอีกแล้วเหรอ
กูกวาดกูกวาด
โอ้ยคอติดอยู่นี่
มึงไป
โอ้
บอกแล้วที่ด่านกู
เฮ้ยบอสชนะวะ
เอาไงใกล้ๆเหรอพี่
เอ้ยใกล้ๆเลยใกล้เลยใกล้เลย
อ่าเนี่ย
เฮ้ยแบ่งกูบ้าง
เฮ้ยอย่าแย่งกันดิ
แต่หนู
ปกคลิปปกคลิป
โคตรหล่อ
แล้วมึงดูกูไอ้สัส โผล่มาแค่ปาก นายจะตอบอย่างมึนอ่ะ
เอ้ยอย่าทำหนูอย่าทำหนู
จะมืดป่ะมืดป่ะมืดป่ะ
อย่าทำหนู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 
มืดป่ะ
มันมึงเดินอยู่นะ
อะไรวะ ทำเหี้ย ลิงรูดเสาโอ๊ย อย่ารูดเสาไปรูดข้างล่างไปมึงอะ
ยะ
โอ๊ยปล่อยกู
กูเกาะอยู่
ปล่อยกู กูไปแล้วไปแล้ว
หมุนกูหมุน
แม่งไปรูดเสาอีกแล้ว
อุ้ย
เอาเนี่ย
นึกว่าล่วงไปแล้วไอ้เหี้ย อย่า
ไปซะมึงอะไปรู้สองล่างเอ้ยยังไม่โดนอ๋อ แม่งยังรู้เสาอีก ไปกู ไอ้เหี้ย ทำเหี้ย
พวกมึงหยุดรูดเสากันดิเฮีย
กูเลื่อนกูยังรู้อยู่
ไอ้เหี้ยมันจะปล่อยไม่ปล่อยจะปล่อยไม่ปล่อย
ใครไม่ของกูไอ้เหี้ย
มันรูดเสาทำเหี้ย
แต่กูไม่มีเล่นไอ้เหี้ย
ไป
ไปกูไปอ่ะ
ปล่อยกูมันปล่อยกูกูอยากรู้เสา กูไปละ
เดียวกันอะไรเหี้ย
กูรู้เสาไอ้มันรู้กู กูนักเลงมีไม้ไม้ไม้
เว้ยไม่แล้ว กูช่วยน้องอยู่อ้าว
ไอ้มันฟาดไปเสียกูเลย
ไอ้กูขายหมูกูขายหมูทุบหมูทุบหมู
พาน้องหนี ไหนหมู
นี่
อ๋อ
ทุบหมากูทุบหมา
หมูกูตัวอะไรเนี่ย
ไม้ตีหมาไม้ตีหมาอันนี้ไม้กันหมาอันนี้ไม้กันลิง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 
โอ้ย
อ่า
น้ำตาไหลเป็นสายน้ำ เอากูไปหาเลย
แล้วเกมมันล่วงไปแล้ว
เอาเหรอ
มึงอยากรู้ว่าจระเข้อยู่ไหนมอน
มึง
เอ้ย
ไปอยู่กับมัน
มึงอะไรไป
กูไม่ไปกู
ไป
เอา
กูเจอคนเนียนนี่
เออชนะเอ้ายังเหรอ ไหนวะ ไหนวะอ๋อ
เจอคนเนียนนี่
อูกา
แบ่งเป็นคนละมุมมา
เออมาเนี่ยมา
เอ้ยอะ
มา ไอ้ อ๋อ
เอาน้องเลื่อนโหลดแล้วเลื่อนโหลดแล้ว
ไม่ตาย
เออตายไงตายไง
อูกา
ต่อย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 
อูกา
เฮ้ยปล่อยกูไอ้ลิงไอ้เหี้ยนี่ ปล่อยกู กูไปละ
อูกา
กูไปละ
อูกา
โอ๊ยไปละ
อูกา
ไอ้มึงเลิกตามกูดิ
อูกา
โอ๊ย เฮ้ยมึงหยุดตามกู
ดิ้นดิ้นดิ้น
อ่า
โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหไม้เบลอเลยไม้เบลอเลยไม้เบลอเลย ไม้เบลอเลย
เออ เออไปมาเลย
ไอ้ลิงทำเหี้ยอะไรอะ
วันนั้นหนึ่ง
ยังจะเห็นอีก
ไปกับกูไปกับกูมึงไปกับกูเอาไอ้เหี้ยกูไป
บัตรก็หมด
ไปกันให้หมดเลยตรงนั้นอะ
คนเดียว
อุ้ยระเบิด
ตรงนั้นอะไปกันให้หมด
โอ้ย
เออ
กูแอบ จับน้องเหมือนเป็นตัวประกัน อย่าเข้ามาด้วยกูมีตัวประกัน
ไอ้มอนปล่อยปล่อยน้องเดี๋ยวนี้กูมีปืน กูมีปืนหยุด
กูไม่ปล่อย มันยิงไม่โดนกูหรอก
พุ่งที่
เออยิงไป
หยุด อย่าทำร้ายตัวประกัน
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
เอากระสุนกูหมด
กูมีตัวประกัน เฮ้ยไม่ช่วยตัวประกัน
เฮ้ยเหี้ยไม่จะมาทำร้ายเจ้าหน้าที่แล้ว
กา อุ้ย
หนูไม่ต้องกลัวแล้วหนูปลอดภัยแล้ว
โอเคพี่
พี่ล้อเล่น มาดิ
อย่า
มาดิ
บอสจะทำร้ายน้องไอ้บอสบอสจะทำร้ายน้อง
นี่ นี่ นี่เอา
จะดูที่ใครจะล่วงก่อนกันนะตรงนั้นนะ
นี่ไงอ้า
ลงไปไอ้เหี้ยลงไป
ไอ้มึงกูว่ากูหิวว่ะกูหิวว่ะทำกับข้าวกินหน่อยดิมีกระทะเนี่ยเอ้ยไม่ปล่อยไม่ปล่อยเนี่ยวุ้พี่
ไม่ให้ไปอยู่เบื่อ
เออ ไปกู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 เนี่ย
อุ้ยอย่าอย่าอย่าไปเต้
เดี๋ยวนะ
เอา
อุ้ยนี่แหละ
อุ้ยลุงหมวยแม่งมุมดี
ของดี
มุมดีมุมดี
นี่เล่นกล้วย
ไอ้มอนหรือมึงกับกูแล้วเพื่อน
ได้เลย ไม่ต่อยได้เหี้ยโอ้ย
กล้วยมันยังไงวะ มึงจะเลิกไหมมึงจะอุกาอีกนานไหม เฮ้ยกล้วยเฮ้ยทำไมกูโดนกล้วยเฮ้ย
นี่ไง
กูไม่ไปกูไม่ไป
ไปเอ้ย เอ้ายังมีที่ตรงนี้
เฮ้ยไอ้มอนยังรอดนะไอ้เหี้ย ไม่ชนะว่ะ
เย้หนูอยู่ขวาสุดหนูขอขวาสุดนี่นี่นี่
กิมนะโปกิมนะ
เอาเถอะมากระเถิบกระเถิบกระเถิบ
กูอยู่เนี่ยกูอยู่เนี่ยกูอยู่
เฮ้ยเราไปขอบ้าง
เดี๋ยวหนูขยับก่อนหนูขยับก่อนหนูขยับก่อน
ขึ้นหลบไป
เฮ้ย มึงจะต่อยกูทำไมล่ะมุมกูเฮ้ย
ไอ้จับมือจับมือ
ไม่ตื่น
จับมือ กูจับ
ไอ้เหี้ย กูน่ะเดินมาตรงๆ
จับแขน
ไอ้ไงเห็นกันง่ายหน่อย
โอ้ยหรือว่า
ไป
มันไปสอน
โอ้ย
กันวะ
อุ้ยหนาวหนาวลงไปแม่งหนาว
ไม่ได้ดีวะ
อยากรู้ไหมหนาวมันเป็นไงบอส
ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้กูไม่อยากรู้
มันจะหนาวนิดนึงลงไปเอ้าไอ้เหี้ยลงไปด้วยทำไม
ลิงหนาวเหรอไอ้เหี้ยลิงหนาวเหรอเอออุ้ยโคนลายเหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่รู้
บึด
ไม่กล้วย ไป
อือ
มึงไม่ว่ามึงจะดับกูลงน้ำกี่ครั้งกูก็จะขึ้นมา
เออ
โอ้ยเลิกกล้วย ขึ้นดิ ยี่ แต่กูตายคนนั้นใช่ไหมเอ้ย
เออตาย
ได้เวลาของมึงแล้วไป
อย่า ขึ้นได้
มึงก็ไป
มึงอย่ามาตีกูสิ
มึงด้วย
โอ้
มาแล้วมาแล้วก็ไปเอ้ยเอ้ย
มาไปมาก็ไปดิมาก็ไปมาไป
เออ
เออเออเอ้ย
เออเออ
อ้าว กูลื่น
ใช่ไหมมาแล้วก็ไป
เออกูก็มาแล้วเหมือนกันเอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลบหลบกูไม่ไปกูไม่ไป
ไปกับกูไปกับกูเอ้ยนี่ยาผู้ชนะไอ้เหี้ย
จะพูดอะไร
เอาที่มันไม่ได้ให้กูอะ
ลูกยาพิษนี้
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
อันตราย
เออ
มันอันตรายถ้าอยู่ใกล้งูจงอางอ่ะอยู่ใกล้งูจงอาง
แม่ โอ้ย
โอ้ยชักชักชัก
โอ๊ย ปล่อยพี่ ปล่อยพี่
ปล่อยกูไอ้มอนปล่อยปล่อย
เดี๋ยวปล่อยแล้ว
ไม่ใช่ปล่อยตรงนี้ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เอ้ยเป็นอะไรกับกูเนี่ยเฮ้ย
กูใช้แรงเยอะ
อย่ามายุ่งกับกู
กูใช้ความ กูใช้ความแรงเยอะนะเจ๊
อย่ามายุ่งกับกู ไอ้ลิงอ้วนนี่ไอ้อ้วน
โอ้ย
นี่ไงไอ้ลิงอ้วนนี่ไปซะลิงอ้วน
อย่าอย่า
อย่าขึ้นมากูมีปืน
อุ้ยเอากูขึ้นมาแล้วแต่กูแข็ง อ้าวอ๋อโอเค
อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา
เอ
อย่าขึ้นมาเย้
อ
เฮ้ยมึงใครเนี่ยเฮ้ย มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย เออโอ้ยไอ้เหี้ย
นี่อุ้ยเจ๊เจ๊ไอ้เจ๊
ไอ้เหี้ย
โคตรเท่ โอ้ยทำไมกูแข็งเลยวะเนี่ย
กูแข็งเลยไอ้เหี้ย แข็งแล้ว ไอ้สองนั้นทำเหี้ยอะไรกันวะน่ะ นี่ไงสัตว์นี่ไงมึงนี่ไง มันจบแล้วไอ้เหี้ยมันจบแล้วไอ้สัตว์มันจบแล้วมันจบแล้ว
โอ้ดิฟด้วยไอ้เหี้ยดิฟด้วยดิฟด้วย
ว่ามันจบแล้ว
ไอ้พลอยเป็นโคตรโรคจิต
ตายเลยสัตว์ กูล้อเล่นกูล้อเล่นนะกูล้อเล่นนะ
กูไม่ล้อเล่นกูไม่ล้อเล่นกูไม่ล้อเล่นกูล้อเล่นกูล้อเล่นกูล้อเล่น หมาวัวใช่อ่ะ
นี่
กูล่วง เย้อ้าวยังกูแข่งตาม วัวไทยอ่ะ
ซาร่า
รู้จักนี่เปล่าไรเดอร์อ่ะ
มึงมาดิโอ้ย
ซาร่า ซาร่า
ไรเดอร์คิกไรเดอร์คิก
นี่ไงมึงทาร่ามึงทาร่ามึงเจอวัดเส้าหลินวัดเส้าหลินจุ๊บเจ้าจูวัดเท่าอ้าวโดนหน้ากู ปล่อยกู
ไม่กูไม่ลง
นี่ไง เฮ้ยขาล่า
ทาร่าเหรอมึงเป็นทาร่าเหรอ
อุ้ยเหี้ยโคตรไกล
เป็นทาร่าเหรอ
เฮ้ยลื่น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 
ลื่นก็ลื่นไปดีมึงก็ลื่นไปดีมึงก็ ลื่นไปดี เออ ไอ้ลิง
เฮ้ยกูสายเงียบนะ กูสายแอบ
วัดตัววัดตัวฮะวัดตัวทั่ววัดว้าวอ้าว
อ้าวผ่านหน้าตัวเอง
ยังมันยังไม่จบ
ว้าว
มาไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงจะมาต่อยคนอื่นทำไมวะเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โหกูเพิ่งบอกดีๆเมื่อกี้อ่ะกูคนเดียวมากูเก๊กหล่อด้วยอันนั้นแหละ
เว้ยของข้า
เฮ้ยมึงทำอะไรกูวะมัน ทำอะไรกูอะ
จุ๊บแก้มจุ๊บแก้ม
ใส่
เหี้ยโคตรเกย์โปเกมโคตรเกย์อะ
ก่อน ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็จับแขน
มามึงมา
โอ้
นี่นี่ไม่ไปอ่ะไม่ไป
ไปซะไปซะ ไปซะ ไปซะมึงอะไปซะโอ้ยไอ้เหี้ยกูกระเด็นเลย
กูไม่ไป ไม่ไป กูไม่ไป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 
ไอ้แม่งจำเทคนิคไว้อะ
เออกูทำได้ดิ
ร้อนร้อน
โอ้ยไอ้หมาติดไฟหมาติดไฟ เออเฮ้ย
เอ้ยร่วงสักที
เฮ้ยไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว เออ
อ้าว เหี้ยเสียงกา
ไม่ให้ลองไม่ให้ลองไม่เอาไม่ลองไม่เอาไม่เอาปล่อยพี่ปล่อยพี่
เฮ้ยเดี๋ยว มาได้ไง
ปล่อยพี่
มาได้ไง
ปล่อยพี่
มาได้ไง
ปล่อยปล่อย
มาได้ไง
ปล่อยนี่ไงพี่ลองเอง
ไม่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 
เราเออเออ
ตกลาวาเนี่ย
เออโอ้ย
เออเออเออ
ต้องปีนมันพอปีนได้
เอา
ถ้ายังไม่ตายอ่ะ
เอา
เอาไอ้ท็อปทำอะไรไอ้ท็อป
อ้าวอยากลองก็ไม่บอก
ไหมอย่าไหม ไหมค่อยๆคุยกันไหม
ได้พี่
ไหมมีอะไรค่อยๆคุยกัน
ได้พี่ ได้พี่
ใจเย็นใจ
ได้พี่ เอา
ไอ้บอสปีน อย่าแค่โคตรเท่
เออเคไปไอ้เหี้ย
โอ้ยไหมให้พี่ขึ้นก่อนให้พี่ขึ้นสอง
เอาผู้ชนะเอาไป
เฮ้ย ไอ้มันขึ้นยังไงไม่เห็นขึ้นได้เลย
ไม่ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะโอ้ยไม่เห็นขึ้นได้เลย
ทำอะไร
เอาให้หลับหมดเลย
แล้วกูตื่นแล้วกูตื่นแล้วกูตื่น ไปเลย
ปล่อยกู
กูรอคนมาแท็กมืออยู่
ไอ้มอนมากูแท็ก
อุ้ยไม่อย่าล่วงน้อง น้อง
เอากูล่วงไง
โอ้ยมึงปล่อย
ไอ้บอสบอสจับมือ
เออขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เออ ขึ้นมาต่อยมึงต่อ
กูจะต่อยกู
ไม่ไอ้ท็อปไม่มึงดูนี่เอาโอ้ยไอ้เหี้ย
ใครทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ไปมึงก็ไปคนเดียว
ไปไม่มึงอะไปกูมึงอะไปกูไปกู
มึงก็ไปคนเดียว
ไปกู
เฮ้ยปล่อยกู
ไม่ต้องเถียงกัน
ไปกู
มึงไปด้วยกันเนอะ
อ้าไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดไฟติดไฟ
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
ไอ้ท็อปติดไฟ
กูก็ติด
โอ้เจอเคยาก เจอเคยาก
เออนี่ไงกูเปิดตัวเปิด
เฮ้ย
เออ
โอ้โหแม่โอ้โห
นี่ต่อยกูต่อยแล้ว
ตัวเปิด
ต่อย
กูต่อย
ตัวเปิดไปก่อนตัวเปิดไปก่อน
ต่อย
เฮ้ยอะไรโอ้โหกูยังไม่ได้เล่นเลยมึงรีบเหรอ
เลย
อ้า
แล้วกูขึ้นสังเวียนกูขึ้นสังเวียนขึ้นไปดิ
เฮ้ยมันกลับแล้วเว้ย
โอ้ยเฮียกูโดนหินทับอีกทีหนึ่ง
ดี เออ
มึงร้อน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 ไอ้เฮียร้อนร้อนร้อนเป่าเป่าเป่า
ผมยก
เออหายแล้วหายแล้วหายแล้วหายหาย
ทำอะไรมันไม่ทำอะไรอ่ะ กุยไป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 
ไปไปไปมึงอะไปมึงอะโอ้ยนี่ไงไปซะไอ้เฮีย ไหมเรามาคุยกันดีกว่ามา เราเป่ากัน
ได้ได้มามา โอเคปะ
มาคุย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 
โอเคพี่
คือเรื่องเป็นงี้
เอออันนั้นเป็นไงพี่อ่ะ
คือเรื่องมันเป็นงี้แหละคือว่าพี่แบบว่าพี่จะเอาหนูลงเอา
ติดตามพี่
เปิดตัวเปิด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 
เปิดเออ
ไปซ้ายทับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย กูไม่ไปกูไม่ไป
มึงต้องไป
กูไม่ไปกูไม่ไป กูไม่ไป
อ้า
เออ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 
โอ้ยเฮีย
ไอ้บอสลบลบลบวิ่งลบ
มึงกูหลบด้วยเหรอเฮ้ยไม่ใช่หลบข้างล่างดิ ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
กูไม่ไปกูไม่ไปกูไม่ไป
ต้องมีสักคนนะวะ
โอ้โห
เกะกะวะเฮ้ย โอ้ย
เหนื่อยอ่ะ
โอ้ยมาถึงมึงเอากูเลยอ่ะไอ้เหี้ยดังตุบเลย
โอ้ย
นี่ไงกูเจอ headbutt กู
ตี
headbutt โอ้ย
โอ้เสียงยาก
ยืนทำอะไรอ่ะ
โอ้ย เฮ้ย ร้อนร้อน กูมายืนมองหน้ากันนี้สังเวียนจะต่อยกันในเรื่องกล้วย
เอ้ยเดี๋ยวกูเอาเพื่อนกูไปก่อนเพื่อนกู
เฮ้ยนี่เพื่อนกูนี่เพื่อนกู เข้ามุมเข้ามุม
ไปมาขมุมเว้ยเอา
เอาเข้ามุมอ่ะพี่
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้
มุมมาเอามุมมาแบ่งนะมาดิมึงมาดิมึงมาดิไปไหนอ่ะนี่ไง
มาดิมาดิ
ไปซะมึงอ่ะ
กูไม่ไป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 
ได้ปล่อยละ
มึงยาก
โอ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยล่วงโอ้ยติ
อ่ะแล้วนี่ทำไงพี่เราสู้กันเองเหรอพี่
ใช่สู้กันเอง
นี่แหละโอ้ยทำไมเป็นกูโดนวะไม่ไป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  อ่า
เออ
เออ
เออเนี่ยอ่ะ อืม
เนี่ยปกคลิปไปสัตว์
โอ้ย